ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เตรียมครัวนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ดัง ไฟเตาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะทำการร่วนนะครับร่วนเนื้อปลาขาวนะครับเพื่อนๆรอเบิ่งครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ครับ กับเพื่อนๆอันนี้ก็ จะ ทำการคั่นมะนาวก่อนนะครับทำบ่ข้าวนะครับสูตรนี้
ดับข้าวดับข้าว
เพื่อนสาดบ่
เออ
โอ้ นี่ครับ พอครัวโชว์ฝีมือเลยมัน
เอาจนคุณได้บัด
เฮ็ดน้อยๆกินแซ่บครับเพื่อนๆเนี่ย
บ่ต้องเฮ็ดหลายลาบปลา
บ่ต้องเฮ็ดหลายครับ
แซ่บ
มะนาวครับ มะนาวสดๆนะครับคั่นลงไปครับ นี่ก็แนวแก่ข้าวนะครับ
น้ำเก๊กฮวย
ข้าว น้ำเก๊กฮวยนะครับ อันนี้ก็เตาก็อยู่ข้างๆเลยนี่บัด พร้อมพร้อมพร้อม นี่ครับ
เอาละ
ได้แล้ว
แล้วทำ
นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่
เออ
เบื้องเนื้อครับเบื้องเนื้อ
มันขาวขึ้น
ขาวขึ้นนะครับจังบ่ข้าวครับ
เดี๋ยวรอน้ำร้อนก่อน
รอน้ำเดือดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยว
ลวกน้ำร้อนเออ
พ่อครัวก็จะลวกน้ำร้อนแล้วเด้อบัดนี้เพื่อนๆอันนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นน้ำร้อนด้วยครับ นี่ครับ
สะดุ้ง
สะดุ้งน้ำร้อนครับ สะดุ้งโอ้เนื้อไหมครับ
ลวกไปเรื่อยเดี๋ยวเนื้อมันก็สิขาวได้บัดนี้
โอ้
ขาวจนปุ้น
ทีเด็ดเลยครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับมันจะ บ่เข้าเนาะ
เออ
เพื่อนๆ
ไล่น้ำออก
ต้องไล่น้ำออกครับ โอ้เมนูมื้อนี้พิเศษอีหลีครับมื้อนี้ เฮ็ดไปจน เนื้อเปลี่ยนสีแล้วครับ
มันสุกกูแล้ว
สูตรเด็ดจากสกลนครนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆได้แล้วรวน หรือสะดุ้งนะครับสะดุ้งไฟ พร้อมแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เอามาเตรียมเครื่องปรุงต่อนะครับ นี่ก็ สำหรับ เครื่องปรุง
หอมหอม
ก็มี ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ <coughs> พอคั่วเขาก็ได้ทำการซอยนะครับเพื่อนๆสดไหมนะครับ สดหอมๆนะครับ มันจะต้องเข้ากันกับเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาขาวเขา
อันนี้มีข่า แล้วก็ไอ้ใบมะกรูด
มีข่านะครับข่าซอยนะครับข่าอ่อนนะครับแห้งดีแล้วก็ใบมะกรูดครับเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะครับ
นี่เขาเอิ้นหยังวะไอ้
ใบสะระแหน่
<laughs> สะระแหน่
<laughs> ใบสะระแหน่ครับเพื่อนๆ ใบสะระแหน่กับต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ ในการเฮ็ดลาบนะครับ
โอเคเตรียมไว้ก่อน
นะครับอันนี้ก็ พอคั่วเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเครื่องปรุงไว้ เรียบร้อยครับไปดูขั้นตอนต่อไปครับ
ครับพี่น้องมาเลย
ครับพี่น้อง
ได้เวลาปรุง
เพื่อนๆ ได้เวลาแล้ว <laughs> พ่อครัวบอกว่าได้เวลานะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อปลานะครับ
<laughs>
ที่เรา
ใส่หยังก่อนใส่
ทำการร่วนไว้นะครับ
ข้าวคั่วก่อนมาเลย
โอเคครับข้าวคั่วนะครับ จัดลงไปครับ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วครับ
ประมาณครึ่งทัพพี แล้วแต่มัก
แล้วแต่มักนะครับ ข้าวคั่วครับ
ตามด้วยพริก
พริกป่นครับเพื่อนๆโอ้
ใส่หลายก็สิเผ็ดแล้วแต่ ความชอบเผ็ดบ่เผ็ดเด้อ
ต่อไปก็
อันนี้ขาดบ่ได้
ผงนัว
ผงนัว <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายมา
<laughs> ขาดไม่ได้คือกันครับเพื่อนๆ
เหยาะน้ำปลานิดนึง
น้ำปลานะครับ
อย่าเฝ้าเหยาะหลายเดี๋ยวมันจะเค็ม
น้ำปลาบ้านเฮาเด้อครับบ่แม่นน้ำปลาแซลมอนเด้นี่ <laughs> น้ำปลาบ้านเราครับโอ้สีสันมาแล้วครับเพื่อนๆ เอาครับ เป็นแซ่บแห้ง
แล้วก็ใส่ นี่ ผักหอมที่เราซอยไป
ครับอันนี้ผักนะครับ
ใส่ลงไปเลย
ผักหอมนะครับ ข่าซอยนะครับ ใบสะระแหน่ซอยนะครับใส่ลงไปโอ้ ครับเพื่อนๆ
บีบมะนาวมาเลย
แต่ผู้ไทยก็น้ำลายไหลไปน้ำเลย มะนาวครับมะนาว ทีเด็ดเลยครับมะนาวสดๆนี่ครับ ว้า
ครับ
เบิ่งเอาครับ
คนเล่คนเล่
แต่จังหวะคนก็ แซ่บแล้วนี่
<laughs>
โอ้โห
แล้วก็ชิม
ชิมครับชิมนำเด้อเพื่อนๆเพราะว่า เบิ่งกันพ่อครัวมาจาก
โอ้แซ่บ
สกลนครนะครับ
สมแล้วแต่ว่า
นี่ครับ import มาเลยครับ
บ่ได้นัว
นี่ครับ มื้อนี้ โชว์ฝีมือเต็มที่ครับมื้อนี้
โอ้หอมเลย
ที่เด็ดอีหลีนะครับสูตรนี้ หอมหอมหอมครับ
แต่มันไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
มันไม่เผ็ดครับใส่พริกลงไป พริกผง
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ก็เป็นจานที่เราเตรียมไว้ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวได้ จับนำกันครับ เมนูที่เด็ดครับเพื่อน
เดี๋ยวเราเอาน้ำต้มใส่จักหน่อย
ๆน้ำต้มนะครับนี่น้ำต้มโอ้เบิ่งดูเอาครับ
เพื่อความเข้มข้น
น้ำที่เขา ตักมาล้วนฟองหั่น ชิมนะครับ น่าจะโอเคแล้ว เอาจัดใส่จานเลยครับเพื่อน
เออ พร้อมกินละบัด
บ่ต้อง หลายเนาะ จัดใส่จานนะครับ โอ้โห ครับนั่น ดูเอาครับเพื่อนโอ้ เป็นแซ่บอีหลีนะครับ นี่ลาบปลาขาวนะครับมื้อนี้ก็พามาชมนะครับ
เดี๋ยว
ครัวแม็กซิริวัฒน์นะครับ น้องชายจากช่องแม็กซิริวัฒน์นะครับ
เรียบร้อยพร้อมกิน
มาทำลาบปลาขาวให้ชิมนะครับเพื่อนๆนี่ครับสูตรสกลนครนะครับ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
มาแซ่บๆนำกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ ที่มารับชมนะครับ ช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อครับผม สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ